สวัสดีค่ะ วันนี้หัวข้อที่ครูจะพูดนั้นก็คือหัวข้อที่ชื่อว่าเคล็ดลับรวยเร็วแบบติดสปีดนะคะ วันนี้ครูเคสค่ะจะพาคุณมาเจาะลึกวิธีการรวยเร็วแบบติดสปีดนะคะ ถ้าเกิดใครที่กำลังรู้สึกว่าทำงานเท่าไหร่นะคะ เหนื่อยเท่าไหร่ก็ไม่พอสักทีนะคะ แต่กับบางคนนะคะทำไมเหมือนมีโอกาสดีเข้ามาในชีวิตนะคะ เงินทองหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของเขาอย่างง่ายดายนะคะ หรือใครที่กำลังรู้สึกว่าชีวิตตัวเองนั้นช้าไปค่ะนะคะกำลังการเงินนะคะไม่สอดคล้องกับความตั้งใจของตัวเอง หรือใครที่พยายามแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ไปไหนสักที ยังไม่ก้าวหน้าสักทีนะคะ วันนี้ค่ะครูจะมาช่วยคุณกดปุ่มนะคะ เร่งสปีดความรวยให้กับคุณค่ะ นี่คือเคล็ดลับนะคะที่กำลังเป็นเทรนด์ระดับโลกค่ะ แล้วก็เป็นกระแสที่มาแรงมากๆ นั่นก็คือวิธีการ Wealth Hack นะคะ ก็คือการแฮกความมั่งคั่งค่ะ จากการใช้วิธีการ shortcut นะคะ ด้วย mindset และก็ เอ ไอ ค่ะ คุณเคยสังเกตไหมคะว่าคนที่รวยระดับโลกในตอนนี้ค่ะ เอ่อ เด็กๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ อายุน้อยๆกันทั้งนั้นเลย แล้วพวกเขาเหล่านี้ค่ะ ก็รวยเร็วมากๆนะคะ บางคนใช้เวลาแค่ปีถึงสองปีแค่นั้น หรือบางคนใช้เวลาแค่ปีเดียวก็รวยเป็นร้อยล้านได้แล้วนะคะ อย่างในอเมริกาเองอะค่ะ เขาก็เริ่มใช้ เอ ไอ นะคะ มาสร้างรายได้นะคะ จากการที่เขาทำงานที่บ้านก็ได้นะคะ โดยที่เขาไม่ต้องออกกล้องเลยก็ได้นะคะ หรือนักธุรกิจรุ่นใหม่ๆในยุโรปค่ะ เขาไม่รอเวลา ห้าถึงสิบ ปีกันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เพราะว่าเขาใช้ Quantum Thinking ค่ะ ก็คือการเปลี่ยนความเชื่อนะคะ แล้วก็ลงมือทำแบบเฉียบคม เพื่อที่จะสร้างรายได้กับเขาค่ะนะคะ และก็ข่าวดีก็คือว่าคนไทยอย่างเราค่ะ ก็สามารถนำเทคนิคเหล่านี้มาปรับใช้กับเราได้นะคะ ซึ่งมันต้องรู้วิธีค่ะ ซึ่งวันนี้ครูจะมาสอนวิธีเหล่านี้ล่ะค่ะ ให้กับพวกคุณนะคะ เพื่อที่จะดึงดูดความมั่งคั่งและก็ความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ครูอยากจะบอกว่าสำหรับหลายๆคนนะคะ ที่มักจะคิดว่าคนที่รวยเร็วเนี่ย มักจะต้องทำธุรกิจไม่ดีหรือว่าธุรกิจสีเทาเท่านั้นนะคะ แต่ครูจะบอกว่าคนเหล่านี้ค่ะที่เขาประสบความสำเร็จได้ เพราะว่าเขาเปลี่ยนความเชื่อ เปลี่ยน mindset นะคะ และทุกความสำเร็จของพวกเขานั้นก็คือมาจากพลังภายในของพวกเขาเองค่ะนะคะ คนที่มักคิดว่าคนที่รวยเร็วเนี่ยเป็นคนไม่ดี แสดงว่าคุณกำลังแบ่งตัวเองออกจากความรวยนะคะ เพราะว่าคุณเชื่อว่าความรวยเป็นสิ่งไม่ดีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะ ห่างห่างออกจากความรวยไปเรื่อยๆนะคะครูจะบอกให้นะนะคะถ้าเราคิดอย่างนั้นนะคะแสดงว่าเรากำลังเอ่อห่างออกจากความรวยไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็จะอยู่กับความยากลำบากทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักทีนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเป็นเพื่อนกับความรวยค่ะเป็นหนึ่งเดียวกับความรวยค่ะนะคะแล้วความรวยก็จะวิ่งเข้าหาคุณนะคะโอเคต้องเปลี่ยน mindset แบบนี้ก่อนนะถ้าใครบอกว่าคนที่รวยมักจะเป็นคนไม่ดีต้องไปทำเรื่องไม่ดีมานะคะคุณต้องเปลี่ยนความเชื่อนี้ค่ะนะคะคนที่สามารถรวยได้เร็วนะคะไม่จำเป็นต้องทำเรื่องไม่ดีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะแต่เพียงเพราะว่าเขาเปลี่ยน mindset ของเขาเองค่ะเปลี่ยนความเชื่อในตัวเขาเองนะคะโอเคไหมแล้วเราก็เริ่มเป็นเพื่อนกับเงินเป็นเพื่อนกับความสำเร็จเป็นเพื่อนกับความร่ำรวยค่ะนะคะกอดคอกันไปเลยค่ะนะคะ โอเค ค่ะ แล้วก็การที่รวยเร็วเนี่ยครูก็บอกได้เลยว่าไม่ใช่แค่เรื่องของ strategy อย่างเดียวก็คือเรื่องของการกลยุทธ์ทางการตลาดเพียงอย่างเดียวนะคะแต่ว่ามันต้องทำผสมผสานกันระหว่าง spiritual ด้วยนะคะแล้วก็ strategy ด้วยเนาะนะคะ คือ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนนั้น ไปช้านะคะเพราะว่าพลังติดลบในใจค่ะนี่คือสิ่งสำคัญนะคะครูอยากให้คุณลองถามตัวเองว่าตอนนี้ที่คุณทำธุรกิจอยู่อะค่ะเพราะว่ากลัวที่จะล้มเหลวหรือว่าเพราะอยากสร้างอิสรภาพจริงๆในชีวิตนะคะแล้วก็คุณเก็บเงินทุกวันนี้ค่ะเพราะว่าคุณกลัวว่าไม่พอใช้นะคะหรือว่าคุณเก็บเงินเพราะว่าคุณรู้สึกนั้นว่าคุณนั้นคือคนที่มีคุณค่า คุณที่สมควรกับที่จะได้ทุกสิ่งอย่างนะคะลองถามตัวเองดู แล้วก็นี่คือสิ่งที่ครูจะเรียกว่า energy shift นะคะก็คือการเปลี่ยนพลังงานของคุณค่ะ นะคะเปลี่ยน vibration frequency ของคุณให้ตัวเองนั้นอยู่ในคลื่นพลังงานที่สูงนะคะคลื่นพลังงานที่สูงด้วยจากความคิดอารมณ์นะคะแล้วก็ความรู้สึกความเชื่อและการกระทำของคุณที่สอดคล้องกับเป้าหมายในชีวิตของคุณค่ะนะคะคุณจะต้องเปลี่ยนจากพลังงานความกลัวไปเป็นพลังงานความคู่ควรนะคะเปลี่ยนจาก ความขาดแคลนค่ะสู่ความอุดมสมบูรณ์นะคะจากเดิมที่เราคิดว่าการเก็บเงินนั้นจะต้อง เพราะกลัวว่าเราจะไม่พอใช้นะคะเปลี่ยนเป็นชิปเป็นลงทุนค่ะเก็บเงินสร้างรายได้แล้วก็เชื่อว่า เงินนั้นหมุนเวียนเข้ามาอยู่เสมอ นะคะ โอเค แล้วก็เปลี่ยนจากการทำเพราะต้องทำนะคะ เปลี่ยนเป็นการทำด้วยแรงบันดาลใจค่ะ จากเดิมที่เราจะต้องทำงานหนักเพราะว่ากลัวจะตกงานนะคะ ชิปตัวเองค่ะ เราต้องเปลี่ยนว่าทำงานนะคะ เพื่อที่จะรู้สึกว่าเรานั้นเป็นช่องทางที่จะปล่อยพลังงานสร้างคุณค่าให้กับตัวเองค่ะ หรือว่าเปลี่ยนจากการควบคุมนะคะ ไปสู่การไว้วางใจค่ะนะคะ เดิมนะคะ พยายามที่จะบังคับทุกอย่างให้เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการนะคะ ชิปไปเป็นวางใจนะคะ จังหวะของจักรวาลค่ะ แล้วก็ลงมือทำด้วยแรงบันดาลใจ วิธีการ สร้าง energy shift นะคะ ให้รวยเร็ว นั่นก็คือ หนึ่ง ก็คือ awareness นะคะ คือการรับรู้คลื่นพลังงานของเราณตอนนี้ค่ะ ว่าเรารู้สึกยังไงนะคะ เราอยู่ในคลื่นพลังงานไหน เช่น คลื่นพลังงานความกลัวนะคะ ความไม่มั่นใจนะคะ หรือว่าความกดดันนะคะ หรืออยู่ในคลื่นพลังงานของความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความสุขนะคะ ความมั่นใจในตัวเองนะคะ ต้องลองเอ่อไตร่ตรองแล้วก็ตระหนักดูว่าณตอนนี้น่ะเราอยู่ในโหมดไหน emotion ไหนของเรานะคะ แล้วก็สองก็คือให้ทำ meditation นะคะ ก็คือการหายใจและก็การนั่งสมาธิค่ะ เพื่อเปลี่ยนพลังงานในร่างกายของคุณนะคะ ให้เบาสงบและพร้อมเปิดรับค่ะ โอเค แล้วก็สามนะคะ ในทุกๆเช้าค่ะ คุณอยากครูอยากให้คุณนะคะ affirmation นะคะ กับตัวเองในทุกๆเช้าเลยค่ะนะคะว่าเอ่อฉันคู่ควรกับเงินทองนะคะ เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันพร้อมเปิดรับทุกโอกาสและความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตนะคะ คุณลองพูดอย่างนี้กับตัวเองดูค่ะ ครูจะบอกว่าไม่ต้องเขินนะคะ แรกๆอาจจะรู้สึกว่าเขินนิดนึงนะคะ แต่พอพูดไปเรื่อยๆแล้วอะค่ะ มันจะรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้ที่เราพูดอะค่ะ มันจะกลายเป็นจริงนะคะ มันจะซึมเข้าไปใน ความเชื่อของคุณ ในจิตใต้สำนึกของคุณ นะคะ แล้วก็ข้อสี่ก็คือก่อนนอนค่ะ อยากให้ทำ evening reset นะคะ ก็คือการเคลียร์พลังงานเก่า ปล่อยความเครียด ความเหนื่อยนะคะ แล้วก็ reset คลื่นพลังงาน ให้ร่างกายจิตใจและสนามพลังงานของคุณ กลับคืนสู่ความสมดุลค่ะ ก่อนที่คุณจะเข้าสู่โหมดพักผ่อนนะคะ ซึ่งการทำ เอ่อ evening reset เนี่ยค่ะ เอ่อ ก็คืออันดับแรกเลยนะคะ ให้คุณปิดจอก่อนนะนะคะ ปิดจอก่อนแล้วก็อยู่ในนะคะ ในห้องนอนที่เงียบสงบนะคะ แล้วก็ให้คุณหลับตาลงนะคะ แล้วก็ วางมือบนหัวใจของคุณค่ะนะคะ แล้วก็ให้คุณนั้นรู้สึก และขอบคุณ สาม สิ่งในวันนี้นะคะ ที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณค่ะ นะคะ สาม สิ่งขอบคุณนะคะ ขอบคุณ สาม สิ่งนั้น แล้วก็ให้คุณพูด affirmation เบาๆนะคะว่า คืนนี้ฉันรีเซ็ตตัวเองสู่ความสงบ พรุ่งนี้ คือพลังใหม่ นะคะ พรุ่งนี้ฉันคือพลังงานใหม่นะคะ ให้พูดรีเซ็ตแบบนี้ แล้วก็นอนหายใจลึกๆสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็จินตนาการว่าคุณกำลังนอนอยู่บนเตียงที่รายล้อมด้วยพลังงานนะคะ ที่โอบกอดคุณนะคะ แล้วก็รักษาพลังงานของคุณ จากนั้นก็ปล่อยให้ตัวเองเข้าสู่โหมดของการพักผ่อน นะคะ ต้องไปลองดูนะคะ วิธีนี้ครูจะบอกว่าดีมากๆนะคะ เพราะว่าคลื่นพลังงานก่อนนอนของเราอะค่ะ เป็นอะไรที่สามารถที่จะเชื่อมต่อ กับ quantum field ได้ง่ายที่สุดนะคะ คุณจะสามารถเนรมิตหรือจินตนาการอะไรก็ได้ในช่วงก่อนนอนแบบนี้ล่ะค่ะ นะคะ แล้วก็ข้อห้าก็คือเวลาที่คุณเจอเงินเล็กๆน้อยๆค่ะ ให้คุณรู้สึกขอบคุณนะคะ นั่นเป็นสัญญาณว่าชีวิตคุณได้พร้อมเปิดรับแล้วนะคะ โอเคไหมนะคะ ห้าเทคนิคนี้เอาไปลองทำกันดูค่ะนะคะ แล้วครูจะบอกว่าหลายคนนะคะมักติดคำว่า spiritual อย่างเดียวนั้นเป็นเรื่องของความเพ้อฝัน นะคะ แต่ครูจะบอกว่าถ้าคุณเอา spiritual บวก strategy มารวมกันนะคะ มันจะกลายเป็นพลังมหาศาลค่ะนะคะ ที่จะดึงดูดความมั่งคั่งแล้วก็ความสำเร็จเข้ามาในชีวิตของคุณ นะคะ แล้วก็เพราะว่า spiritual เนี่ยก็คือการ align จิตใจ พลังงานและความเชื่อให้ตรงกับความมั่งคั่งนะคะ ส่วน strategy ก็คือการลงมือทำแบบชาญฉลาดค่ะ เช่น การใช้ เอ ไอ การใช้เทคโนโลยีนะคะ การสร้างแบรนด์ แล้วก็การลงทุนนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่รวยเร็วในยุคนี้ค่ะ เขาไม่เลือกแค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ แต่เขารวมทั้งสองพลังงานนี้เข้าไว้ด้วยกันค่ะ ครูยกตัวอย่างอย่างอีลอน มัสก์นะคะ เขาเป็นคนที่ใช้ vision ที่ใหญ่เกินกว่าคนอื่นที่จะคิดนะคะ นั่นคือ spiritual energy แล้วก็เขาก็มีกลยุทธ์ แล้วก็เทคโนโลยีที่แน่นมากนะคะ นั่นคือ strategy สองอย่างนี้ผนวกกันค่ะ นั่นคือเหตุผลที่ทำให้เขานั้นร่ำรวย และก็ยิ่งใหญ่กว่าคนอื่นนะคะ อืม ลองดูนะ ไม่เชื่อก็ต้องลองค่ะนะคะ เราเป็นคนยุคใหม่นะคะ ต้องลองเอาไปทำกันดูนะคะ สรุปแล้วก็คือการที่เรารวยเร็วนั้นไม่ใช่แค่ทำงานหนักอย่างเดียวนะคะ แต่คือการเปลี่ยนพลังงานภายในของเราบวกกับการใช้กลยุทธ์ที่ถูกต้องนะคะ วันนี้ครูจะให้คุณไปสามคำนี้ค่ะ ที่จะช่วยให้คุณเปลี่ยนชีวิตของคุณไปสู่ความมั่งคั่งอย่างแท้จริงนะคะ คำแรกนะคะ นั่นก็คือ align shift แล้วก็ speed ค่ะนะคะ ก็คือการที่คุณ align พลังงานให้ตรง shift ความเชื่อเก่าออกไป แล้วก็ speed ด้วยการลงมือทำนะคะ ลองเอาไปทำกันดูค่ะ แล้วครูจะรู้คุณจะรู้สึกว่านี่คือการกดปุ่มเทอร์โบให้กับชีวิตของตัวเองนะคะ แล้วก็ในค่ำคืนนี้นะคะครูก็ขอบคุณทุกๆคนที่อยู่กันจนจบไลฟ์นี้นะคะ แล้วก็หวังว่าทุกๆคนคงจะได้พลังงานดีๆกลับไป เทคนิคดีๆกลับไปนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ติดตามครูนะคะ ก็อย่าลืมติดตามนะคะ ครูได้ทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองอะค่ะ อย่าลืมนะคะเข้ามาดูไลฟ์ครูได้ทุกวันเสาร์เวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ วันนี้ครูเคสนะคะ ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในไลฟ์หน้าค่ะ แล้วเรามาเปลี่ยนชีวิตที่คุณคือผู้สร้างนะคะ เพื่อเนรมิตชีวิตเหนือระดับกับครูเคสเนรมิตชีวิตค่ะ วันนี้ครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ